สวัสดีจ้าก็เทีย Puffy Hilly ตอนนี้ที่อยู่ในเกม Idol Party ซึ่งอยู่ในเซิร์ฟดินแดนแฟชั่นนะคะ วันนี้พี่เทียก็จะพาทุกคนมาดูภารกิจเติบโตกัน ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปสำหรับน้องๆมือใหม่เนาะสำหรับคนที่เล่นแล้วก็จะรู้ว่าภารกิจเนี่ยมันผ่านอะไรยังไง แล้วก็จะมีความรู้ในด้านนี้นะคะ แต่ก็สำหรับน้องๆมือใหม่เนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้เนาะ ภารกิจเนี่ยพี่เทียก็จะไปที่ภารกิจนะคะ ก็ลูกศรจะชี้มาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นภารกิจเติบโตเนี่ยก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ภารกิจเติบโตก็จะมีเลเวลห้า เลเวลสิบ จนถึงเลเวลหกสิบนะคะ ถ้ามีเสียงน้องนกเข้าไมค์พี่เทีย อันนี้พี่เทียต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะคะ เพราะว่าพี่เทียเพิ่งได้น้องมาเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนาะ เพราะว่าน้าพี่ตัดกล้วยแล้วน้องก็แม่น้องเนี่ยไปทำรังอยู่บน หวีกล้วยบ้านพี่เทียนะคะ พี่เทียก็นึกว่าน้องเขาออกไปหมดแล้วไงอ่ะ เนี่ยคือเจ้าของเสียงนะคะ เนี่ยเจ้าของเสียงเขาเลย ก็คือน้องเขาติดพี่เทียนะคะ แล้วก็จะพยายามมาเกาะพี่เทียบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออาจจะเป็นช่วงที่เขาหิว แต่ว่าพี่เทียเนี่ยก็เมื่อประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีที่แล้วเนี่ย พี่เทียก็เพิ่งให้เขากินไปนะคะ แต่ด้วยความที่เขาตะกะอะเนาะ เขาก็เลย นั่นแหละ อยากกินนะคะ แล้วเขาก็จะอ้อนมาอ้อนพี่เทียเพื่อที่จะขอของกินเพิ่มนะคะ ประมาณนั้นเนาะ อาจจะมีเสียงเขาทั้งกิฟนั่นแหละ เพราะว่าเขา เขาจะมาอ้อนนะคะ เขาจะบินมาหาพี่เทีย พี่เทียก็ เอาใส่เขาไว้ในตะกร้าผ้า <laughs> ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าพี่เทียก็ไม่ได้เลี้ยงน้องจนขนาด พี่เทียจะเอาไปปล่อยตามธรรมชาติเขาอะเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่า น้องจะกินเองได้หรือเปล่า ตอนนี้น้องก็ยังต้องให้พี่เทียป้อนอยู่นะคะ น้องยัง กินเองไม่ได้เนาะ ถึงจะมีคนคบแล้วก็เถอะ <laughs> ก็คือพอวางของปุ๊บก็ยังไม่จิกยังไม่อะไร ก็เดี๋ยวประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย ก็น่าจะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติได้ แต่ถ้าเขาไม่ไปพี่เทียก็จำต้องเลี้ยงเขาอะนะ แล้วถ้าเลี้ยงเขาก็พี่เทียก็คงจะตั้งชื่อว่าลาดนั่นแหละ เพราะว่าเหลือตัวสุดท้ายของหลังอะนะ โอเค ไปไปดูภารกิจกันดีกว่านะคะ ถ้าพี่เทียเสียงแหบยังไงก็เสียงเสียงแหบ พี่เทียพูดผิดใช่ไหมเมื่อกี้ เสียงแหบยังไงพี่เทียขออภัยล่วงหน้าเลย เพราะว่าตอนนี้พี่เทียจะเป็นหวัดนะคะ อากาศเปลี่ยนบ่อยมาก แล้วก็มีน้องๆนะคะ พูดถึงอากาศเปลี่ยนบ่อยนะคะ ก็เจ้าตัวเนี้ยคือตัวสุดท้ายที่ ที่เหลืออยู่ เพราะว่าที่เหลือตุยเพราะอากาศเปลี่ยนนี่แหละ อาจจะความอบอุ่นไม่พอหรืออะไรอย่างเงี้ย ท้องอืดไม่ค่อยย่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้น ขนาดพี่เทียให้ของกินน้องน้อยมากๆแล้วนะ แต่ก็แบบกลัวน้องไอ้นี่ไง กลัวน้องท้องแตกตาย เออ ประมาณนั้นนะคะ เออ ไปไปดูภารกิจกันดีกว่าเนาะ พี่เทียบ่นถึงเรื่องนกบ่อยมากแล้วใช่ไหม นานแล้วใช่ไหม ตั้งสามนาทีแล้ว โอเคป่ะป่ะ ป่ะไปที่ตัวละครเลเวลห้าใช่ไหมคะ ก็ถ้าเราตัวละครถึงเลเวลห้าเราก็จะผ่านนะคะ จับคู่เต้นเกมสามครั้ง แล้วก็ตั้งค่าโปรไฟล์ส่วนตัว โอเค เดี๋ยวไปตั้งค่าโปรไฟล์ส่วนตัวก่อนนะคะ ก็ให้หนูๆเนี่ยมองไปที่ด้านซ้ายมือข้างบนเลยนะคะ ลูกศรจะชี้มาแล้วหนูก็กดตรงนี้ โอเค แล้วต่อมานะคะ อาจจะเป็นตัวนี้ อาจจะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนโปรไฟล์เนี่ย กดที่รูปตรงเนี้ย กดที่รูปตรงเนี้ย จะเป็นเปลี่ยนโปรไฟล์หรือตั้งค่าตรงนี้นะคะ ตั้งค่าตรงช่วงนี้นะคะ เนี่ยเนี่ยแถวเนี้ย เห็นไหม ถ้าหนูๆเนี่ย แอดพี่มาก็จะรู้เลยว่า เป็นตัวละครของพี่อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ โอเค ต่อมามาที่จับคู่เต้นรำสามครั้งนะคะ ให้สังเกตที่ด้านขวามือเนาะ ตรงนี้นะคะ ด้านขวามือ ตรงนี้ก่อนนะคะ นะโอเค ต่อมาก็จะมีตรงนี้นะคะ ลูกศรจะชี้ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นจับคู่รวดเร็วนะคะ ก็นี่แหละจับคู่เต้นรำก็ตัวนี้นี่แหละ ให้เล่นประมาณสามรอบนั่นเองนะคะ ก็พี่เทียจะไม่กดเนาะ คือคือถ้าเลือกโหมดเนี่ย เนี่ย มันจะมีทั้งหมดสี่โหมดนะคะ ก็เลือกเอาแล้วก็กดเริ่มจับคู่นะคะ ประมาณนั้นเนาะ สามรอบ อ่ะ โอเค ไปที่ภารกิจถัดไปกันนะคะ พี่เทียก็จะไปแบบ step by step นะคะ ก็จะได้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็คลิปนี้จะยาวไหมพี่เทียก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่พี่เทียก็จะพยายามยัดเยียดความรู้ให้ได้มากที่สุดเนาะ โอเค ต่อมาเป็นตัวละครเลเวลสิบ ลีกอันดับสามครั้ง แล้วก็ Dungeon Story สามครั้ง โอเค ไปดู Dungeon Story กันก่อนดีกว่า ถ้าหนูๆเข้ามาหน้าแรกตรงนี้ก็จะมี Dungeon Story อยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยคำว่า Dungeon Story อยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ แล้วก็ อ่า ไอ้พวกนี้นะคะ ก็จะเล่นอันไหนก็ได้ นั่นแหละ ก็จะเป็น Dungeon Story หมดเลย แต่ส่วนใหญ่พี่เทียนแนะนำให้เป็นท้าทายเดี่ยวมากกว่านะคะ เอาละ ส่วนใหญ่นะคะ Dungeon Story มันจะมีอันนึงที่ให้เราท้าทายภารกิจสองสิบด้วย ก็ ลูกศรจะชี้มาตรงนี้นะคะ ต่อมาก็จะมีภารกิจสามสิบนะคะ ตรงนี้นะคะ ด่านที่สาม อันที่สิบ อ่ะ พูดถึงด่านสามหกใช่ไหมคะ อันนี้เนาะ มีน้องเคยขอให้พี่สอนเล่นไอ้ตัวเนี้ยใช่ไหม คือพี่เทียมไม่ถนัดโหมดคลาสสิกค่ะลูก ถ้าเป็นโหมดคาราโอเกะหรือว่าเป็นโหมด dance เนี่ย พี่เทียจะถนัดมากที่สุดนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ต่อมาเป็นลีกอันดับใช่ไหมคะ ลีกอันดับ หลีกอันดับก็จะมีตรงนี้ นี่ตรงนี้หลีกอันดับ หลีกอันดับสามครั้งเนาะ หลีกอันดับตรงนี้เลย นี่ เข้าไปที่โหมดจัดอันดับนะคะ แล้วก็เล่นไปสามรอบนะคะ ก็เริ่มจับคู่จับอะไรก็สามรอบไป ก็กดเริ่มจับคู่ตรงนี้นะคะ เอาเป็นว่าพี่เทียจะไม่ลงลึกนะคะ ต่อมาเนี่ยก็พี่เทียจะไป เลเวลสิบห้ากัน เลเวลสิบห้านะคะ เลเวลสิบห้า เลเวลสิบห้า โอเค ตัวละครถึงเลเวลสิบห้า ค่าเสน่ห์ถึงเลเวลสาม ค่าเสน่ห์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแค่หนูมีชุดมันก็ขึ้นแล้ว ตรงนี้เป็นเข้าร่วมกิลด์นะคะ ถามว่ากิลด์อยู่ตรงไหนนี่ กิลด์อยู่ตรงนี้ นี่นะคะ กิลด์อยู่ตรงนี้ เนี่ย ก็เป็นถ้าหนูยังไม่มีกิลด์หนูก็เข้าไปในกิลด์นะคะ ตอนนี้พี่เทียมีกิลด์แล้วพี่เทียมันก็เลยมาที่ล็อบบี้แบบนี้นะคะ กิลด์อยู่ตรงนี้ หนูก็ลองเข้ากิลด์ใดกิลด์หนึ่งดูนะคะ เอาละ ต่อมามีอะไร ค่าเสน่ห์เนาะ ค่าเสน่ห์ ค่าเสน่ห์ไปที่กระเป๋านะคะ แล้วก็มันจะมีมีบอกนะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะบอกว่าค่าเสน่ห์เราเนี่ยเลเวลเท่าไหร่แล้ว ประมาณนั้นนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ลูกศรชี้แล้วนะ เอาล่ะ ไปที่เลเวลยี่สิบกันนะคะ เลเวลยี่สิบ เลเวลยี่สิบเนี่ย ก็จะมีตัวละครถึงเลเวลยี่สิบ เก็บเกี่ยวใน home สามครั้ง แล้วก็หลีกอันดับถึงนักเต้น silver ขึ้นไป อ่ะ ถึงนักเต้น silver ใช่ไหมคะ หลีกอันดับ เอาล่ะ ตอนนี้ เอ๊ะ นักเต้น silver คืออะไรพี่เทีย อ่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมี รางวัลแถวนี้เนาะ เนี่ย นักเต้น silver นะคะ ก็จะมี ถ้าหนูไม่เคยลง rank เลยเนี่ย ก็จะมีนักเต้นบรอนซ์นะคะ ต่อมาคือนักเต้น silver ตรงนี้ ต่อมาที่พี่เทียอยู่เนี่ย ก็คือนักเต้น gold gold นั่นเอง gold หรือทอง ต่อมาเป็น นักเต้นแพลตินัม นะคะ แล้วก็มี diamond นักเต้น glory แล้วก็นักเต้น conqueror ส่วนใหญ่ก็ quest เนี่ยก็จะมีถึงประมาณนักเต้นแพลตินัม ถ้าพี่เทียจำไม่ผิดนะคะ พี่เทียก็พูดรวมๆเลยละกันเนาะ อ่ะ พี่เทียลืมแล้วเมื่อกี้ อ๋อโอเค ปลูกใน home ใช่ไหมคะ ปลูกใน home ปลูกใน home เนาะ โอเค เข้าไปใน home นะคะ เก็บเกี่ยว home เก็บเกี่ยว home ก็คือปลูกแล้วก็เก็บนั่นเอง เอาล่ะ ให้หนูๆเนี่ยสังเกตที่คำว่าปลูกนะคะ ตรงนี้นะ พอปลูกตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะเจอตรงนี้ แล้วพวกนี้เนี่ยก็จะปลดล็อกตามเลเวลนะคะ ให้เราเก็บสามครั้ง สามครั้งตรงนี้ อ่ะ เสียงพี่เทียเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวพี่เทียจะขอพักคลิปสักครู่หนึ่งแล้วก็ไปต่อกันนะคะ ตรงเนี้ยปลูกสามครั้งเนี่ย อย่างเช่นว่าปลูกหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใส่เข้ามา ปุ๋ยพวกนี้ก็อยู่ในมอเกมนะคะ มอเนี่ย มอโฮมเนี่ย ไม่ใช่มอเกม มอโฮมนะคะ อ่ะ พี่เทียปลูกต่อ ปุ๋ยพวกนี้จะอยู่ในนี้นะคะ ก็แลกได้ ซื้อได้ ซื้อได้ตรงนี้นะคะ นี่จะมีมันจะมีบอกให้แลกนะคะ ส่วนเหรียญโฮมหายังไง พี่เทียทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ ทำคลิปไว้ให้แล้ว มีมันอยู่ใน playlist ที่มีชื่อว่า Idol Party นะคะ หนูก็เลื่อนๆดูเอานะคะ เมื่อกี้เราถึงเลเวลยี่สิบแล้วเนาะ แล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเลเวลยี่สิบห้านะคะ โอเค ต่อมาเป็นตัวละครเลเวลยี่สิบห้า ค่าเสน่ห์ถึงเลเวลหก ท้าดวล story สองสิบ พี่เทียพาไปดูแล้วเมื่อกี้ แต่ถ้าหนูจำไม่ได้ หนูพี่เทียพาไปอีก พาไปอีกรอบนะคะ ก็ลูกศรจะชี้มาตรงนี้นะคะ Dungeon Story ตรงนี้นะ ตรงนี้แล้วก็จะเป็นท้าทายเดี่ยวนะคะ ท้าทายเดี่ยวปุ๊บ แล้วมันก็จะมี สองสิบ เลื่อนไปที่ด้านขวามือนะคะ เลื่อนซ้ายจะมีด้านขวามือ ตรงนี้นะคะ Dungeon Story จะมี สองสิบ แล้วก็จะมี มี quest อีก quest หนึ่งก็จะเป็น สามสิบ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เอาละ ไปที่ quest ถัดไปกันนะคะ ภารกิจถัดไปเนาะ แต่ว่าพี่เทียเนี่ยจะพูดถนัดเรื่อง quest มากกว่า เพราะว่าพี่เทียจะติดจากเกมเต้นอีกเกมหนึ่งมากกว่านะคะ แล้วแล้วอีกเกมเต้นอีกเกมหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า quest นะคะ ก็แปลว่าภารกิจเหมือนกันนะคะ ค่าเสน่ห์พี่เทียพาไปดูแล้วเนาะ ไม่ต้องพาไม่ต้องดูแล้วเนาะ ต่อมาเป็นตัวละครเลเวลสามสิบ เลเวล home ถึงเลเวลสิบ แล้วก็มีคู่รักหนึ่งคน มีคู่รักหนึ่งคนเนี่ย ก็สำหรับเราเนี่ย ถ้าเราอยากได้ quest ตัวเนี้ย บางคนนะคะ ก็จะมี quest ให้มีคู่รักหนึ่งคนก็พอ อ่า โข่งนะคะ โข่ง โข่งช่องนี้ อ่า อ่า โข่งช่องนี้นะคะ โข่งช่องนี้เลย แบบว่าหาคู่ชั่วคราวค่ะ แค่พอผ่าน quest อะไรแบบเนี้ย ก็เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะมีคนแชทส่วนตัวมาหาอะไรแบบนี้นะคะ อ่า ย้ำนะคะว่าอาจจะเนาะ อาจจะ แต่ถ้าเราเลเวลน้อยๆเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะมีใครมาเป็นคู่เราเท่าไหร่นะคะ home ถึงเลเวลสิบนะคะ อ่ะ พี่เทีย พี่เทียลืมบอกเมื่อกี้นะคะ home พี่เทียเมื่อกี้เลเวลร้อยนะคะ น่าจะตันแล้วตรงนี้นะคะ เลเวล home เลเวล home เดี๋ยวพี่เทียพาไปดูก็ได้เนาะ พี่เทียพาไปดูนะคะ อ่ะ ให้สังเกตนะคะ ข้างบนนะคะ ของพี่เทียเป็นเลเวลร้อยนะคะ เลเวลตรงนี้ทำยังไงก็นี่ ทำ order home ตรงนี้นะคะ ให้เลเวลมันเลื่อนนะคะ แล้วสูตรพี่เทียล่ะ มีไหม มีค่ะ พี่เทียทำให้หลายสูตรเลย ในสูตรเนี่ยก็จะมีอยู่ใน playlist ที่มีชื่อว่าสูตรขนมไอดอลปาร์ตี้นะคะ อยู่ใน playlist ในช่องพี่นั่นเองนะคะ ก็เลื่อนๆหาดูนะคะ พี่เทียเก็บทุกอย่างไว้ให้อยู่ในนั้นหมดแล้วนะคะ พี่เทียทำไว้หลายคอนเทนต์เลยนะคะ ก็ไปดูได้นะคะ มีทั้ง playlist ไอดอลปาร์ตี้แล้วก็มีทั้งสูตรขนมไอดอลปาร์ตี้นะคะ ประมาณนั้นเนาะ ป่ะ ไปดูภารกิจต่อไปกันนะคะ เมื่อกี้น่าจะเลเวลสามสิบใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นสะสมท้าดวล dungeon guild ห้าครั้ง เอ๊ะ dungeon guild ใช่ไหม ถ้าเราอยู่ในห้องนะคะ พี่เทียให้สังเกตตรงนี้นะคะ สี่เหลี่ยมอยู่ข้างบนเนี่ย มุมสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เราก็จะมีคำว่ากิลตรงนี้เลย แล้วก็จะมีตรงนี้เนี่ย dungeon guild ห้าครั้งนะคะ ตรงนี้เป็น dungeon guild นี่ dungeon guild นะคะ ก็เราก็เข้าไป แล้วก็สร้างห้องนะคะ ประมาณนั้นเล่นห้าครั้งเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่เทียพาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ พี่เทียพาไปอีกแบบก็คือถ้าหนูมาที่หน้าแรกนะคะ หนูจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ อะไรยังไง เพราะว่ามันจะมีถามว่าซับซ้อนไหมก็นั่นแหละ ซับซ้อนนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยคำว่ากิลตรงนี้นะคะ ลูกศรจะชี้มานะคะ แล้วก็เข้าไปที่ dungeon guild เหมือนกันกับเมื่อกี้เลย แค่ แค่เมื่อกี้มันอยู่ในห้อง แต่อันนี้อยู่หน้าล็อบบี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ภารกิจต่อมา เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว สามสิบห้า เนาะ dungeon guild ถึง สามสิบห้า แล้วเนาะ เลเวล สามสิบห้า ต่อมาเป็น เลเวล สี่สิบ ตัวละคร เลเวล สี่สิบ ท้าดวล story สามสิบ พี่เทียพาไปดูแล้วเมื่อกี้นะคะ พี่เทียจะไม่กลับไปแล้วเนาะ ในลีกอันดับถึงนัตเต้นโก พี่เทียก็บอกไปแล้วนะคะ เมื่อต้นคลิปประมาณนั้นนะคะ พี่เทียบอกแล้วเนาะ ต่อมาตรงนี้เป็นเลเวลตัวละคร เลเวล สี่สิบห้า อ่ะ ต่อมาเป็นค่าเสน่ห์ถึงเลเวล สิบสอง ตัวนี้แค่มีเสื้อผ้ามันก็ขึ้นนะคะ เลเวล home ถึงเลเวล ยี่สิบ พี่เทียพาไปดูแล้วเมื่อกี้นะคะ อย่างที่พี่เทียบอกนะคะ ต่อมาเป็น เลเวล สี่สิบ เลเวล ห้าสิบ นะคะ อันนี้ อันนี้ก็ dungeon guild ห้าครั้งเหมือนกัน ต่อมาเป็นเลเวลห้าสิบ อ่ะ เลเวลสามสิบห้า กับเลเวลสี่สิบ ห้าสิบ อ่ะ พี่เทียมัวละ โอ้ ตายละ พี่เทียนอนน้อยนะคะพักนี้ อ่ะ ต่อมาเป็น อ่ะ พี่เทียลืม ลืมให้ดู Dungeon Story สี่สิบ ใช่ไหมคะ สี่ขีดสิบ นะ แต่พี่เทียจะเรียกว่า สี่สิบ เรียกง่ายดีนะคะ อันนี้พี่เทียพาไปดูแล้วเนาะ ท้าดวล dungeon ห้าครั้งเนี่ย ไปไปอีกรอบนึงไปท้า Dungeon Story ตรงนี้นะคะ แล้วก็ท้าทายเดี่ยว นี่ ตรงนี้นะคะ พี่เทียถึง สี่สิบ นี่ dungeon สี่สิบ อยู่ตรงนี้นะคะลูกศรชี้มาแล้วนะ ถ้าหนูยังไม่ผ่าน หนูทำยังไง หนูก็เล่น พยายามเล่นให้ผ่านแค่นั้นเองนะคะ ก็ถ้าเล่นบ่อยๆ อะไรแบบนี้มันจะชินมือ พอชินมือปุ๊บ หนูก็จะผ่านได้ง่ายๆนะคะ พี่เทียก็กดแค่ผ่านเท่านั้นนะคะ พี่เทียกดแค่ผ่านภารกิจนั้นๆแค่นั้นเอง พี่เทียไม่ได้มา มา fix ว่าพี่เทียจะต้องเล่นสามดาวนู่นนี่นั่นนะคะ ไม่ใช่ เพราะว่าพี่เทียเนี่ยเล่นอยู่ประมาณห้า เอ่อ ห้าสิบ ห้าสิบเกมขึ้นไปนะคะ คือบางครั้งเนี่ยก็บางครั้งก็คือหนูหนูจะตามพี่เทียไปไหมล่ะ ตลอดทุกเกมก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าพี่เทียก็จะเลือกคัดว่าพี่เทียจะทำคลิปจากเกมไหนเป็นหลักนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ต่อมาเป็นเลเวลห้าสิบห้านะคะ ก็จะเป็นตัวละครเลเวลห้าสิบห้า ค่าเสน่ห์เลเวลสิบห้า ในลีกอันดับได้อันดับแรกสามครั้งนะคะ อ่า น่าจะเป็นชนะได้ที่หนึ่ง สามครั้งนั่นเองนะคะ อันดับแรกก็คือที่หนึ่ง สามครั้งนะคะ ถ้าส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็น quest แบบนี้นะคะ ก็ได้ที่สองก็น่าจะชนะ ก็น่าจะผ่าน quest เหมือนกันนะคะ ผ่าน quest เหมือนกัน ต่อมาเป็นเลเวลตัวละครเลเวลหกสิบนะคะ เนี่ยในลีกอันดับนะคะ ถึงนักเต้นแพลตินัมขึ้นไป แพลตินัมพี่เทียบอกแล้วนะคะ เลเวล home ถึงเลเวลหก เออ สองหกสิบว่าซานเลเวลสามสิบนะคะ พักเนี้ยพี่เทียไม่ค่อยได้พูดนะคะ พี่เทียอาจจะพูดแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้พี่เทียขอโทษเลยนะคะ พี่เทียก็หวังว่าความรู้ที่พี่เทียมีจะทำให้ทุกคนสนุกสนานไปกับเกมนี้นะคะสำหรับวันนี้พี่เทียต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่เทียขอไปให้อาหารน้องอีกรอบนึงก่อนนะคะ น้องน่าจะย่อยแล้วแหละ พี่เทียไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ